พี่น้องกระรอก ตัวนะ บางมากินเนาะพี่น้อง ตุ้มบางมากินเนาะ บางมากินเนาะพี่น้อง เสียงมันยังพี่น้อง กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกคนเนาะ มื้อนี้ ข้าพเจ้าสินะ ล่าตอนกลางคืนพี่น้อง เฮาสิไปส่องบ่างแล้วก็ หรือว่าตัวกระรอกบินนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แถวนี้มันก็มีผลไม้สุกแล้วพี่น้อง แล้วก็มันจะมีพวกอีเห็นแล้วก็พวกอันน่ะ บ่างพี่น้องเนาะ ข้าพเจ้าสินะ เข้าป่าตอนกลางคืนสิไปส่องพี่น้อง ใช้ไฟฉายแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง ใกล้จะมืดแล้ว ก็ติดตามไปเนาะ เพราะว่า 2-3 วันนี้ฝนก็ตกหนักพี่น้อง ติดต่อกัน 5 วันพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้เข้าป่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย มื้อนี้แดดก็ออกหน่อยหนึ่งละ เนาะ ข้าพเจ้าสินะ ไปเลาะป่าตอนกลางคืน สิไปส่องสัตว์ตอนกลางคืนพี่น้องเนาะ ก็ติดตามไป เฮาก็สิไป ยามอันน่ะ พวกอีเห็นบ่ หรือว่าพวกนั้นกินผลไม้พี่น้องเนาะ เฮาสิไป เดินตัวนี้ไปพี่น้อง เดินตัวนี้ไปแล้ว ย่างตัวนี้ไป ประมาณ 20 หรือว่า 30 นาทีพี่น้อง ก็บ่ได้ไกลพี่น้อง มันก็ใกล้ๆบ้านพี่น้อง รถจักรแล่น รถมอเตอร์ไซค์เนาะ แล่นข้างนี้ก็ยังได้ยินพี่น้อง บางทีเขาจะเปิดลำโพงก็ยังได้ยินเสียงเนาะ เพราะว่าเฮาไปใกล้ๆบ้านพี่น้อง ไป เดินตัวนี้ไปก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะ ตัวนี้แม่นบ่อนที่เฮา หากินทุกๆมื้อเนาะ ล่ากระรอก ตักฟืนเนาะพี่น้อง แถวนี้จะเป็นแถวป่าฮักไซประชาชนพี่น้องเนาะ ตัวนี้จะเป็น ฮอยของ บางทีจะเป็น อีเห็นหมีเนาะพี่น้อง หรือว่าเป็นหมีดำ หรือว่าบ่ฮู้ แต่น่าจะเป็นตัวหมีพี่น้องตัวนี้ ฮอยมันจะเยียดอย่างนี้ ตัวนี้ก็มันก็จะขึ้นได้ประมาณ 1 วันหรือว่า 2 วันพี่น้อง ตัวนี้ เป็นต้นไม้ตัวนี้ บางทีมันอาจจะหากินตอนกลางคืนนะพี่น้อง มันหากินตอนกลางคืนแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ฮอยเท้าของตัวหมีหรือว่าตัวนะ เขาจะว่าหมี อีเห็นหมีพี่น้องเนาะ เฮาสิเดินตัวนี้ไปเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว เฮาสิเบิ่งนะ ผลไม้ที่นะ ตัวอีเห็นกินก่อน ถ้าว่าบ่กินเฮาก็สิไป เบิ่งตัวบ่างกินนะพี่น้องเนาะ ເພາະວ່າແຖວນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄກບ້ານພີ່ນ້ອງ ກໍຍ່າງປະມານ 30 ຫຼືວ່າ 20 ນາທີ ລົດຈັກແລ່ນກໍຍັງໄດ້ຍິນສຽງ. ໂອ້ ອັນນີ້ຈະເປັນຕົວຟານບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມັນຈະເປັນຮອຍຂອງຕົວຟານ ແຕ່ເພາະວ່າມັນມີໃບໄມ້ຫຼາຍໂພດ ມັນຈຶ່ງບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງ. ມັນຈະເປັນອັນນ່າ ຮອຍຂອງຕົວຟານພີ່ນ້ອງ ມັນມາຢຽບຕົວນີ້. ຕົວນີ້ຈະເປັນຮ່ອງຮອຍຂອງຕົວຟານພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຟານນີ້ມັນອາດຈະອັນນ່າ ຫາກິນຕອນກາງຄືນເນາະ. ຕົວນີ້ເບິ່ງ ເຫັດຕົວນີ້ມັນແກ່ແລ້ວ ຕົວນີ້ກໍກິນໄດ້ຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ດຽວນີ້ມັນແກ່ແລ້ວ ເຫັດຕົວນີ້ ເຫັດຕົວນີ້ເຮົາເອີ້ນວ່າເຫັດຜີປອບພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຕົວນີ້ກໍກິນໄດ້ຄືກັນເນາະ. ນີ້ ຕົວນີ້ເຮົາກໍສັງເກດເບິ່ງ ຖ້າວ່າມີແມງວັນກິນໄດ້ ເຮົາກໍສາມາດກິນໄດ້ເນາະ. ແຕ່ຕົວນີ້ມັນຈະແກ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ມັນຈະແກ່ແລ້ວກໍມາ ກໍບໍ່ເອົານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົວນີ້ມັนຈະແກ່ເນາະ. ໄປ ເຮົາຊິເດີນຕົວນີ້ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ເດີນຕົວນີ້ໄປແລ້ວກໍສຸດຫ້ອຍ ແລ້ວກໍໄປຟາກພຸ້ນໄປເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນໜູຫວາຍກິນ ຫຼືວ່າເປັນໂຕບາງ ຫຼືວ່າກະລອກກິນ ກໍບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ເຮົານັ່ງພົບມື້ໜຶ່ງ ສ່ອງມື້ໜຶ່ງ ບາງເທື່ອຈະເປັນພວກກະລອກບິນກິນນະພີ່ນ້ອງນະ. ດຽວນີ້ມັນກິນສຸດເລີຍ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນໂຕບາງ ຫຼືວ່າໂຕກະແຕກິນ. ເຮົາຊິນະ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ຍັງບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມືດເທື່ອດຽວນີ້.
ມັນມາ ມັນຈະມາທາງນີ້ມາພີ່ນ້ອງ. ຍັງບໍ່ໄດ້ມືດປານໃດ. ຜົນລະໄມ້ຈະເປັນຕົວນີ້ ບາງທີມັນຈະກິນແຈນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ກະລອກບິນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຕ້ອງບາງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມັນມາແລ້ວ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າສ່ອງໄຟໃສ່ແລ້ວມັນບິນໄປແລ້ວ. ໄປຕົວບາງ ບາງກະລອກບິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມັນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວກໍມັນຈະມາ ມັນຈະມາແຖວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ກະລອກໂຕອັນນ່າ ບາງມາກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂຕບາງມາກິນແລ້ວ. ບາງມາກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສຽງແມ່ນຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ <coughs> ບໍ່ຮູ້ວ່າສຽງແມ່ນຫຍັງເນາະ ເພາະວ່າທາງຄົນເດີນມັນຈະໃກ້ໆຢູ່ນີ້ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນສຽງນົກ ຫຼືວ່າສຽງແມ່ນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາງທີອາດຈະເປັນສຽງນົກພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າສຽງອັນນ່າ ສຽງສັດນຳບາງທີເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຕອນມັນມາໃກ້ໆຕົວນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ກ້າເປີດໄຟພີ່ນ້ອງ ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ກ້າເປີດໄຟ ກໍບໍ່ໄດ້ເປີດໄຟເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍດີໂຕບາງ ໂຕກະລອກບິນເນາະ ໂຕບາງມາສອງໂຕ ກິນຜົນລະໄມ້ຕົກພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ໄດ້ຍິນສຽງຫັ້ນຮ້ອງ ແລ້ວກໍຂ້າພະເຈົ້າກໍປິດໄຟ ປິດໄຟອອກໄປແລ້ວ 10 ນາທີ ປິດໄຟໄປ 10 ນາທີພີ່ນ້ອງ ກໍເປີດໄຟ ໂຕບາງກະລອກມັນກໍແລ່ນໝົດ ໜີໝົດ. ບາງທີໜ້າຈະເປັນ บางทีน่าจะเป็นอันนะ เป็นคนพี่น้อง หรือว่าเป็นสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแถวนี้จะเป็นแถวที่เป็นทางของคนเดินพี่น้อง พี่น้อง <coughs> เมื่อกี้ข้าพเจ้านะ ได้ยินเสียงตามทางตัวนี้ เพราะว่าทางตัวนี้เป็นทางที่คนเดินพี่น้อง ข้าพเจ้าอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้แล้วก็ได้ยินเสียงหน่อยหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง ก็เลย ดຽວນີ້ກໍປະມານ 10 โมง 10 โมงพี่น้อง กลางคืนเนาะ 10 โมงแล้วก็ได้ยินเสียงนะ เหมือนบางทีอาจจะเป็นคนพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้จะมีคนหรือว่าเป็นเสียงสัตว์เนาะพี่น้อง หรือว่าเสียงอีเห็นพี่น้อง เพราะข้าพเจ้าเฝ้าอันนะ ข้าพเจ้าเฝ้าอันนะ ตัวบ่างกินอันนะ ผลไม้อยู่พุ้น แล้วก็จะได้ยินเสียงอันนะ เหมือนอันนะ สัตว์ใหญ่พี่น้อง มันฮ้องตามตัวนี้ แล้วก็ข้าพเจ้าก็ปิดไฟไปพี่น้อง ปิดไฟ ข้าพเจ้าก็ปิดไฟไปประมาณ 10 นาทีพี่น้อง แล้วก็เสียงก็หายไปพี่น้อง เสียงก็หายไป แล้วก็ข้าพเจ้าก็เลยกลับมาพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ่ค่อยอยากอยู่ แล้วก็อันนะ พวกอันนะ บ่างบ่มาพี่น้องเนาะ ข้าพเจ้าก็เลยก็ต้องเมือบ้านพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้ก็เป็นแถวที่มันใกล้ๆ บ้านพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเสียงสัตว์หรือว่ามันเป็นเสียงของคนเดินพี่น้อง ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง แต่เฮาก็มีแต่เมือบ้าน แล้วก็ฝนก็จะตกหน่อยหนึ่งแล้ว ฝนตกหน่อยหนึ่งแล้วก็เฮาก็สิเมือบ้านแล้วพี่น้องเนาะ